พอดีวุ่นกับเรื่องข้าวอยู่กันอยู่หลายวันนะครับไม่ได้มาดู ส้มโอในบ้านเลยครับผม เอ่อก็ยังลูก ไม่ได้ขนาดอยู่นะครับยังลูกเล็กอยู่ แล้วก็มี มีลูกใหม่ๆเกิดขึ้นอีกนะครับดกครับผม แต่ก็ดกไม่เหมือนตอนกลางปีนะครับตอนกลางปีเต็มต้นเลยครับผม เนี่ยครับมีลูก ลูกใหม่ๆเกิดขึ้นมานะครับ เนี่ยครับใหญ่กว่าส้มเช้งนิดนึง แต่นี่ส้มโอนะครับ คือเพิ่งเกิดนะครับ ถ้าลูกที่ใหญ่แล้วก็ประมาณนี่ก็ยังไม่ใหญ่นะยังไม่มีลูกไหนใหญ่แบบ พร้อมทานนะครับ นี่เป็นส้มโอในสวนหลังบ้านนะครับ นู่นแหละครับที่พร้อมทานเดี๋ยว ดูก่อน อ่ะบนหลังคานะ ลูกนั้นลูกใหญ่ครับน่าจะได้แล้วครับ อ๋อแต่ต้องต้องให้เหลืองกว่านี้หน่อยนะครับนะครับลูกนั้น มองเห็นไหมครับเดี๋ยว อ๋อไม่ค่อยชัดเนี่ยลูกเนี้ยครับ อยู่บนหลังคาเลยครับผม ส้มโอที่ต้นในสวนหลังบ้านนะครับ ลูกนี้ก็ ค่อนข้างใหญ่ครับ แต่ยังไม่ยังไม่ได้ที่ครับผม